สว่านตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้ ไขควงแบนนะครับ คลายน็อต มีน็อตอยู่สี่ตัวส่วนนี้นะครับ น็อตแค่สี่ตัวผมขออนุญาตคลายก่อนครับ ส่วนนี้คือส่วนหัวนะครับนะ ส่วนที่มีหัวคอมมันนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ว่ามันมีรอยแบบไหน แล้วเราก็จะได้ไปสันนิษฐานลองดูนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ แบบนี้ นะนะ นี่นะ ส่วนสว่านนะครับ จะมีแปรงถ่านอยู่นะครับเนาะนี่ นะครับ อ่าแปรงถ่านจะเป็นส่วนนี้นะครับ นี่นะ มีอยู่สองอันนะครับ ทางด้านสองอัน ถามว่าแปรงถ่านมันยัง ยังยาวไหม ก็ถือว่ามันยังยาวอยู่นะครับนะ ยังพอได้อยู่นะ แปรงถ่านนะครับ ใช้มิเตอร์วัดค่าความต้านทานลองดูก่อน ว่ามัน ยังมีค่าความต้านทานอะไรบ้างไหม ที่เราพอจะบันทึกไว้นะครับ ย่านค่าโอห์มเลยนะครับ ย่านค่าโอห์ม โอเคอันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ สายสีน้ำเงิน นะครับ สายสีน้ำเงินออก ขดคอยนะครับ ขดคอยจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งทางด้านบนและฝั่งทางด้านล่างนะครับ เราเห็นประกายไฟใช่ไหมครับ อยู่ส่วนล่างใช่ไหมนะครับ ดังนั้นผมก็คาดว่านะครับนะ ต้องมีอะไรเสียอยู่ฝั่งทางด้านล่างตัวนี้อ่า ถ้าให้คาดเดาตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นคอยฝั่งทางด้านล่างนี้นะครับ สีน้ำเงินคอยด้านนี้ คอย ส่วนบนนะครับ คอยส่วนบน สีขาวตัวนี้ก็เป็นคอยส่วนบนเหมือนกัน นะครับ คอยส่วนบน สีขาวข้างนี้ก็เป็นคอยส่วนล่างกับสีดำส่วนตรงนี้ นะครับ เป็นคอยส่วนล่าง ดังนั้นสาย สีแดง อ่าไม่ใช่แดง เป็นสีส้มตัวนี้เนี่ยเล็กๆเนี่ยคือเป็นส่วนของสายแปลงถ่านนะครับนะ ส่วนสีดำกับแดงตัวนี้นะครับ ดำกับแดงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ อ่า ไฟนะครับ เป็นไฟขั้วบวกขั้วลบนะครับ เราจะรู้ได้ไง ว่าสายแดงเป็นไฟไหมนะครับ ก็ดูที่ขาเลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาเป็นเสียงนะ เป็นเสียง เป็นเสียงแบบนี้ อ่าแบบนี้นะ ดูซิว่าอันนี้ อ่า สายนิวทอนตัวนี้มันไม่เห็นมีเลย ไม่มีนะ ไม่มีนะ แต่เรามาถอดดูตัวนี้ด้วยนะครับเพราะเผื่อมันมีปัญหาด้วยตรงนี้ สายสีเงินที่เขานี่ออกออกอะไรบ้าง อันนี้สายสีขาว สายสีขาว อ๋อ มันผ่านตัวนี้เนาะโอเคโอเคมันผ่านสวิตช์นะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ อ่าดูอีกครั้ง ถ้าเราวัดนะครับส่วนตัวนี้ ดูนะว่ามันจะมาไหมนะครับอ่า ถ้าวัดแบบนี้มันไม่มานะครับนะเราต้องใช้นะครับมือ กดสวิตช์ด้วยนะครับนี่ไงมาแล้ว อ่านี่นะครับนะนี่ นะครับนะนี่ เราต้องใช้มือดึงนะครับ กดส่วนที่เป็น สวิตช์ด้วยนะครับ เราถึงจะวัด ว่านะครับ สายไฟตัวนี้มันผ่านมาได้ดีอยู่นะครับส่วนแดงตัวนี้ก็จะเป็นอีกขาหนึ่งก็เป็นขาตัวนี้ ตัวนี้นะ โอเคครับก็สายก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ อยู่นะสาย เดี๋ยวผมประกอบสายคืนครับ โอเคครับดูอีกครั้งอันนี้มาวัดค่าความต้านทานดูนะครับ สายไฟแดงดำอีกแล้วนะครับอ่ะมาดูซิว่าคู่ที่มันลงไปจะมีค่าความต้านทานอะไรบ้างนะครับอ่า ก็จะมีเสียงอยู่นะครับ ก็จะได้ค่าความต้านทานอยู่ที่ เจ็ดจุดสามจุดสี่ นะครับ จุดสี่จุดห้าจุดหกอ่าอยู่ราวๆนี้นะครับ คราวนี้มาดูแต่ละขดนะครับแต่ละขด ขดสีน้ำเงินกับสีขาวตัวนี้ นะครับจะเป็นขดคอยทางด้านนี้นะครับนะอ่าสายมิเตอร์จับเลย มีค่าความต้านทานไหม มิเตอร์จับเลย มีค่าความต้านค่าความต้านทานอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า สองจุดสี่ อยู่ราวๆนี้นะครับอ่ะส่วนคอยทางด้านนี้ล่ะ คอยทางด้านนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด อ่านะครับ ศูนย์จุดหก นะครับ คอยด้านนี้อาจจะมีปัญหาแล้วนะครับนะครับ อ่า คอยที่อยู่ส่วนล่างตัวนี้นะครับนี่ มีค่าความต้านทานน้อยนะครับหรือ คอยใดคอยหนึ่งนั่นแหละนะครับอ่า อันนี้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด แต่ส่วนตัวนี้มีมากนะครับ มีมากกว่า นะครับหนึ่งละเราเห็นแล้วว่าคอยมีปัญหาแน่นอนนะครับคอยต้องมีปัญหาขดใดขดหนึ่งหรือ ทั้งสองส่วนเลยก็ได้นะครับคือคอยนะครับนะอ่าหนึ่งคือคอยต่อไปคราวนี้เราก็จะมาดูส่วนทุ่นคราวนี้ส่วนทุ่นเราก็ต้องทำการถอดในส่วนตัวนี้ออกนะครับ ส่วน เราจะถอดตัวนี้ออกก็จะมีสกรูอยู่สี่ตัวตัวนี้นะครับเราก็ต้องคลายออกเหมือนเดิมครับ นะครับ ส่วนนี้จะเป็นทุ่นนะครับเป็นทุ่นโอ้มีรอยนะครับนะรอย รอยไหม้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมหาที่รองก่อน อ่าเดี๋ยวเรามาดู ไอ้ส่วนนี้คือคอยนะครับเป็นคอยสว่านนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่า มีรอยไหม้รอยขาดรอยอะไรไหมนะครับ ไม่เห็นมีนะครับนะ ในส่วนทางด้านนี้ไม่เห็นมีนะครับ เดี๋ยวก็ต้องถอดมาดูก่อนนะครับแต่ถามว่ามันเสียร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับวัดค่าความต้านทานแบบนั้นนะครับนะผมก็คิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราถอดมาดูนะครับ ในช่วงที่จะถอดนะครับเราก็ทำเครื่องหมายไว้ด้วย ที่สองแล้วกันครับ ก็ถอดออกเลยนะครับมันก็จะมีสกรูอยู่สองตัวนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ต้องมาถอด ไอ้นี้ออกก่อนนะครับนะ นี่นะ ก่อนที่เราจะถอดก็อย่าลืมถ่ายภาพหรือวาดภาพไว้ด้วยนะครับว่าทางด้านนี้สายดำสีน้ำเงินสีขาวสีขาวแบบนี้นะครับนะ อย่าลืมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสวมผิดนะครับ แล้วก็ลองดูจะถอดออกได้ไหม ไม่ได้ครับ ถ้าออกไม่ได้ก็คอนเคาะนะครับ นี่นะนะ มันจะมีอยู่สี่ขานะครับ ขานี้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 นะครับอ่าอันนี้คอยทางด้านนี้คอยทางด้านนี้นะครับอ่ะมาดูส่วนคอยนะครับ ว่ามันมีรอยไหม้ไหมอ่านี่ไง หนึ่งส่วนละนะครับเนี่ยหนึ่งส่วนที่เราเห็นนะครับ ที่ที่เห็นด้วยด้วยสายตาก็จะเป็นส่วนนี้รอยไหม้นะครับนะรอยไหม้ ส่วนไหนอีกมีไหมนะครับ นี่ก็มีนะครับนี่ นี่ก็รอยไหม้เหมือนกันนะครับ ส่วนไหนที่เราวัดค่าความต้านทานได้เยอะที่สุดนะมาดูกันนะครับมาวัดดูอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นคอยทางด้านนี้กับทางด้านนี้เนาะ นี่ ปึ๊บ อันนี้ อันนี้ ได้ค่าอยู่ที่ สองจุดห้า ตัวนี้นะครับนี่นะครับ สองจุดห้า มีรอยไหม้อยู่นิดนึงตัวนี้ แล้วก็ส่วนทางด้านในก็อาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะ อ่าคราวนี้มาดูโขดตัวนี้อันนี้ ที่วัดค่าได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะศูนย์จุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดแปด ตัวนี้นะครับนี่ ศูนย์จุดแปด ในส่วนตัวนี้ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือตัวนี้นะครับนี่ มันเหมือนว่ามันไปสัมผัสกันนะครับ ตัวนี้ นะลองวัดดูอีกครั้งสิ นะนะครับ สี่จุดสาม เห็นไหมครับนี่ นี่นะนะ เมื่อกี้เราวัดได้ประมาณ ศูนย์จุดแปด เนาะคราวนี้เราคลี่ตัวนี้ออกนะครับคลี่ในส่วนที่มันสัมผัสกันตรงนี้เห็นไหมครับนี่มันสัมผัสกันตรงนี้ เราออกไปนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ลองวัดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้อยู่ประมาณ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านนี้ ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะลืม ประมาณ สี่จุดสี่ นะนะครับ ดังนั้นค่าความต้านทานแต่ละคอยนะครับข้างนี้กับข้างนี้ก็อยู่ประมาณ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ นะครับ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ โอห์มอ่าแล้วเราก็จะมาพันใหม่นะครับ ค่าความต้านทานอยู่ประมาณนั้นนะครับอ่ะคราวนี้มาดูที่ทุ่นกัน ในการเช็คทุ่นดูด้วยมัลติมิเตอร์นะครับนะมัลติมิเตอร์เข็มเนี่ยอ่าหรืออะไรสักอย่างนะครับ เราอาจจะมีมัลติมิเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับเราสามารถฟังเสียงเอาก็ได้นะครับคือ นะครับที่เราจะเช็คนะครับ เราจะเช็คว่า แต่ละซี่คอม commutator ตัวนี้นะครับ มันมีขาดไหมนะครับ ถ้าขาดนะครับนะเดี๋ยวผมจะบอก อีก อย่างนึงก็คือ ส่วนหัวคอมตัวนี้เห็นไหมเนี่ย ไอ้เนี่ยคือหัวคอมนะครับซี่แต่ละซี่นะครับซี่หัว commutator ตัวนี้อันนี้คือซี่มันนะครับนี่ซี่ที่หนึ่งซี่ที่สองซี่ที่สามซี่ที่สี่ไล่ไปเรื่อยนะครับ นี่คือซี่ของหัวคอมนะครับ ถ้าเรา หาซื้ออะไรนี่นะครับ หัว commutator ใช้จำนวนกี่ซี่อ่า มันจะบอก สิบสอง ซี่ ยี่สิบสี่ ซี่ สามสิบสอง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันก็จะบอกว่าเราใช้จำนวนกี่ซี่นะครับแล้วความกว้างความใหญ่ของหัวคอมตัวนี้เท่าไหร่รูที่ใส่ไปใน แกนทุ่นตัวนี้เท่าไหร่ เราก็ต้องหาอะไรนะครับถ้าหัวคอมมันเสียนะส่วนหัวคอมมันเสียแบบไหนหนึ่งแหละนะครับในส่วนซี่ตัวนี้นะครับเนี่ยส่วนซี่ตัวนี้มันแตกหรือมันช็อตมันไหม้อะนะครับมันช็อตมันไหม้มันแตกมันหักออกนะครับในส่วนที่เราสามารถมองเห็น ส่วนที่เราไม่สามารถมองเห็นแล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับว่ามันถ้ามันสัมผัสกันโดยที่ลวดไม่มีนะนะครับโดยที่ลวดไม่มีถ้าลวดดีอยู่นะครับมันก็จะมีค่าความต้านทานขึ้นทุกคู่นะครับวิธีที่หนึ่ง เอาทีละคู่คู่ที่อยู่ใกล้กันแบบนี้นะครับเราจะไล่ไปทางด้านขวา หรือทางด้านซ้าย ไล่ได้หมดนะครับใช้มัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับ ดำ เอาซี่ตัวนี้ดำซี่ตัวนี้ นี่นะ อีกขาหนึ่งก็ใช้ซี่ตัวนี้ซี่หนึ่งซี่สองตัวนี้นะครับวัดแบบนี้ ทีละคู่นะครับย้ายไปแบบนี้ นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้าแบบนี้วัดไปเรื่อยๆจนมาสิ้นสุดที่เราวัด จุดเริ่มต้นนะครับวัดทุกคู่นะครับนะวัดทุกคู่ คราวนี้มาดูอีกส่วนที่ว่ามันดีหรือเสีย ถ้าเราวัดทีละคู่แบบนี้หรือวัดทีละคู่แบบนี้ ค่าความต้านทานต้องขึ้น นะครับขึ้น อย่างน้อยๆต้องขึ้นไว้ก่อนนะครับขึ้นไว้ก่อนถ้ามันไม่ขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นก็แปลว่า เส้นลวดใดเส้นลวดหนึ่งมันขาดนะครับมันหลุดออกจากซี่ตัวนี้หรือมันช็อตกันมันขาดในส่วนที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันขาดหรือคู่ใดคู่หนึ่งที่วัดแล้วค่ามันไม่ขึ้นนะครับก็แปลว่าทุ่นอาจจะมี ปัญหา ทุ่นช็อตทุ่นทุ่นไหม้ก็แล้วแต่แต่ถ้ามันขึ้นอ่ามาขึ้นก็ต้องดูว่าค่าความต้านทานมีเท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูกันแนวทางแรกนะนะครับเอา ทีละคู่นะครับ ไอ้แบบเนี้ยทีละคู่ไปจับไปทีละคู่ทีละคู่นะครับแล้วก็ดูที่มัลติมิเตอร์ด้วยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะ อ่ะนะครับ สิ้นสุดนะครับ เราวัดได้แล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นค่าความต้านทานอยู่ประมาณ สองสาม ค่านะครับค่าอะไรบ้างนะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับห้ามห่างกันหรือห้ามมากกว่านี้นะครับอ่าห้ามห่างกันดังนั้นนะครับก็สันนิษฐานเบื้องต้นก่อนนะครับว่าหัวคอมมิเตอร์ตัวนี้นะครับก็ถือว่ายังดีอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่จะยืนยันอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องไปดูที่คอยล์คราวนี้นะครับถ้าเราพันคอยล์เสร็จแล้ว คอยล์ใช้งานได้แล้วนะครับถ้ามันยังมีประกายไฟอีกเราก็ต้องมาดูว่าเป็นส่วนทุ่น หรือส่วนฐานนะครับอ่ะดังนั้นงานที่เราต้องทำตอนนี้ก็คืองานพันคอยนะครับส่วนทุ่นก็ถือว่ายังใช้งานได้ก็เอาไว้รอให้คอยเสร็จก่อนนะครับ เราก็หาที่พันนะครับทางนี้ก็จะวางทางนี้เนาะโอเค นี่นะครับแล้วเราก็สอดเข้าไป นะครับ ในช่วงแรกอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องบีบลวดให้เข้าทรงให้ได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ ก็ ผมจะนับทีละยี่สิบนะครับนะ นี่เนาะนะครับ ผมจะนับทีละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบไปนะครับ จนครบสองร้อยรอบนะครับ โอเคครับ ยี่สิบรอบแล้วนะครับ อ่า สี่สิบรอบครับ อ่ะหกสิบรอบครับ อ่ะอีกยี่สิบครับเป็นแปดสิบรอบ อ่าหนึ่งร้อยรอบครับมาแล้วครับครึ่งทาง อ่าแล้วคราวนี้ผมก็จะพลิกด้านนี้นะครับ อ่ะยี่สิบรอบครับเป็นร้อยยี่สิบแล้วนะครับ อ่าเป็นร้อยสี่สิบครับอีกหกสิบรอบครับ อ่า เรียบร้อยครับสองร้อยรอบ สองร้อยรอบนะครับ เดี๋ยวเราเอาวัด ค่าความต้านทานดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ ตรง ตามที่เรา หาไหมนะครับ นะครับ เอาคู่ที่เราพันเสร็จก่อนนะครับ ดูซิว่าจะได้ค่าความต้านทานเท่าไหร่ วางตรงไหนดี โอเคแบบนี้ก็น่าจะเห็นอยู่เนาะ โอเค วัดคู่ที่เราเสร็จแล้วนะครับได้ประมาณ สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสาม โอห์มนะครับมาดูคู่นี้นะครับ อ่ะก็อยู่ประมาณ สี่จุดสาม เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค ก็ ค่าความต้านทานเราได้แล้วนะครับก็เอาประมาณนี้นะครับสองร้อยรอบก็พอ อ่า แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ทำการขูดครับแค่นี้เองนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงนี้ นะครับเราก็ขูดให้ทุกขั้วเลยเราก็ทำการบัดกรีก็ได้นะครับ เรามาทำการบีบ ขดลวดในช่วงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หาผ้าเทป หรือเป็นผ้าก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้แผ่นไม้ล่าครับ มา นี้มัน <coughs> ยาวครับประมาณนี้ ใช้แผ่นไม้ล่าสอดตรงนี้ครับ นี่เลย แล้วก็สอดทั้งสองข้างเลย แล้วก็ หาไม้นะครับนะหาไม้เอา ไม้สอดเอานะครับพวกนี้ บีบเข้านะครับ บีบให้ลวดแน่นๆนะครับ แล้วก็ค่อยมา ชุบน้ำยาวานิชเอานะครับแล้วมันก็จะแข็งตัวมันเองนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ทำการเคาะครับตรงนี้ ใช้ คอร์ดยางนะครับนะ อันนี้เอานะครับ นี่นะครับก็ทำให้มันมีพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะวางทุ่นเข้าไปได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองเลยก็ได้นะครับเอาทุ่นมาวางลงดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ โอเคครับนะก็ได้อยู่นะครับ เราจะใช้อยู่สองแนวทางนะครับถ้าพันคอยแบบนี้นะครับ บางคอยนะครับมันพันแล้วมันมาวางได้เลยนะครับบางคอยนะครับนะบางคอยแต่ว่าบางคอยแล้วถ้ามันลึกจริงๆนะครับมีพื้นที่น้อยเราก็ต้องมานั่งพันด้วยมือแบบนี้แหละนะครับนะก็ต้องดูงานเราด้วยนะครับดูแล้วก็พิจารณาเอานะครับว่าจะทำแบบไหนดีนะครับนะแต่ที่ อย่างหนึ่งก็คือนะครับต้องอาบน้ำยาให้มันแข็งตัวนะครับให้ลวดมันแข็งตัวนะครับถ้าเราอยากรู้ว่ามันลงโครงไหมนะครับก็ใช้มัลติมิเตอร์ใช้เข็ม ลวดที่เราขูดเนี่ยนะครับ ฟังเอาก็ได้นะครับ ถ้ามัน ลงโครงมันจะมีเสียงแบบนี้ นะครับอ่าถ้ามันไม่ลงมันก็จะไม่มีเสียงนะครับก็ใช้อีกหนึ่งเข็ม แตะที่โครงนะครับก็ถ้ามันลงแล้วมันก็จะมีเสียงมันเองนะครับนี่ โอเคนะครับอ่า โอเคนะ ก็ถือว่า เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ แนวทางการพันคอยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพามันไปอาบน้ำยาชุบน้ำยาวันพรุ่งนี้ต่อไป นะครับ